แหม่มกะปิ Shiny Life in Germany สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มกะปิอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาเจอกันกับเรื่องของทับทิมอีกเหมือนเดิมนะคะ ปีถัดมานะคะในช่วงฤดูร้อน ทับทิมก็บอกว่าเขาอยากมาเที่ยวเยอรมันอีกครั้ง ตามคำแนะนำของเราที่ตอนเขากลับไปก่อนโน้นนะคะ ว่าครั้งนี้เขาจะมา4อาทิตย์ตกลงโอเคไหม และครั้งนี้เขาก็จะขอมา4อาทิตย์ก็ตกลงไม่มีปัญหาแหม่มก็คุยกับลุงเพราะว่าลุงเป็นคนไปขอใบเชิญให้ไม่ใช่แหม่ม จากนั้นก็คุยกับลุงลุงก็ตอบโอเคได้ไม่เป็นไรเลยแต่ขออย่างเดียวอย่าให้เหมือนครั้งแรกที่มาเซอร์ไพรส์เราที่สนามบินแล้วนัดใครก็ไม่รู้ให้ไปรอรับที่นั่นแล้วพามาอยู่บ้านเรา ให้บอกก่อนล่วงหน้า ซึ่งไม่มีปัญหาเลยแต่ให้เรารับรู้ก่อน เพราะว่าการที่เอาใครเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านไม่รู้เนี่ยมันรู้สึกอึดอัด จากนั้นทับทิมก็ได้เดินทางมาเยอรมันอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูร้อนนะคะ ในช่วงฤดูร้อนของปีถัดมาแล้วทับทิมก็ได้พักร้อนยาวขึ้นนะคะ พักร้อนจริงๆของทับทิมเนี่ยมี2อาทิตย์ อีก2อาทิตย์ก็คือ without pay ก็คือแบบไม่จ่ายเงิน เขาก็ลงทุนมา4อาทิตย์ ก็ได้ตกลงกันกับเพนสีว่า ให้เขาอยู่ที่นี่3อาทิตย์ดีกว่า เพราะว่าทางใต้เนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะ มีที่น่าสนใจเยอะส่วนทางเหนือเพนสีเขาบอกว่ามีแต่ทะเลไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเขาจะเบื่อแล้วก็เขาก็ไม่ได้รู้จักคนเยอะ อีกอย่างหนึ่งถ้าอยู่ที่นี่3อาทิตย์ก็จะได้มีเวลาหาแฟน หาแฟนก็คือไปเที่ยวไปดื่มไปกินอาจจะไปเจอที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ ลุงได้แนะนำว่าถ้ามาแล้วก็ลองลงหนังสือพิมพ์ดูสิ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ เธอไปถ่ายรูปสวยๆมาสัก 2-3 รูปแล้วเดี๋ยวฉันจะลงหนังสือพิมพ์ออนไลน์ให้ แล้วเรามาดูกันว่ามีคนติดต่อมาหรือเปล่า เราก็จับทับทิมแต่งตัวนะคะ สวยที่สุดเท่าที่เราคิดว่าสวยได้ แล้วก็พาทับทิมไปเดินในเมืองไปหามุมสวยๆของเมืองนี้ที่ถ่ายรูปออกมาแล้ว ให้คนเห็นว่าเราอยู่เมืองนี้แล้วก็อยู่ที่นี่จริงๆ อยากจะให้ผู้ชายที่ติดต่อมารู้ว่าเราไม่ได้เดินทางมาจากที่ไหนเราอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าเขาพร้อมที่จะมาเจอเราก็พร้อมที่จะเจอได้เลยทันทีที่นัดกันแหม่มก็ได้พาเขาไปในเมืองนะคะ ก็ถ่ายรูปเยอะแยะเลยหลายรูปเลย แล้วก็มาเลือกกัน ทับทิมไปเดินในเมืองไปถ่ายรูปแล้วก็ลงเว็บ ไม่ใช่สิ ลงหนังสือพิมพ์ออนไลน์ เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของที่นี่นะคะ การลงหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเนี่ย ลงหนังสือพิมพ์เขาก็จะมี ซื้อบ้านขายบ้านขายรถอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีหาคู่นะคะ ก็มีผู้หญิงหาผู้ชาย ผู้ชายหาผู้หญิง เขาก็จะมีเป็นหน้าเอาไว้นะคะ เราก็ไปลงตรงนั้นทีนี้ค่าใช้จ่ายในการลงหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้คิดราคาตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะลงเยอะหรือว่าลงน้อย ลงกี่รูป เขียนกี่บรรทัด เขียนอะไรบ้างนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะบอกรายละเอียดไปเยอะแค่ไหน ตอนนั้นที่ลงหนังสือพิมพ์ออนไลน์ไปเราให้แค่อีเมลให้เขาติดต่อมานะคะ จากที่ลงไป3รูปลงไป2วันก็มีคนติดต่อมาเยอะมากเลยเป็น20เลยนะคะก็ถือว่าเยอะมากเหมือนรจนาเลยนะคะก็มานั่งเลือกกันว่าคนไหนคนไหนแต่ทัพทิมไม่ได้ไปนั่งเลือกด้วยเพราะว่าเขาอ่านภาษาเยอรมันไม่ออกแหม่มก็ดูกับลุงคนนี้โอเคคนนี้คนนี้ไม่มีรูปไม่เอาโอ้ยบางคนรูปดูไม่ได้เลยแบบมีสูบบุหรี่มีแบบใส่เสื้อกล้ามเท่ๆอันนี้ก็เวอร์ไป สรุปแล้วในวันนั้น20คนเราก็คัดมาเหลือ10คนจาก10คนก็คัดเหลือ5คน ลุงบอกว่านี่แหละ5คนนี้แหม่มก็เห็นว่าโอเคจากนั้นเราก็คัดมา1คนเลือกกันว่าคนนี้เดทวันนี้คนนั้นเดทวันนั้นคนนั้นเดทวันนี้ก็เลือกไปหนึ่งในนั้นแหม่มให้ชื่อว่ามือไวใจไม่ถึงเป็นเดทแรกคนแรกที่เรานัดกันวันนั้นมือไวใจไม่ถึงเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงให้ชื่อว่ามือไวใจไม่ถึง นัดแรกที่เรานัดกันนะคะก็คือนัดกันในเมือง ที่ที่เราไปถ่ายรูปที่เขาเห็นในเว็บที่เขาเห็นในเว็บในหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะคะ ก็ตรงนั้นแล้ววันนั้นแหม่มจัดให้ทับทิมใส่ชุดนั้นด้วยที่เราถ่ายรูปเพื่อที่ผู้ชายมาแล้วจะได้เห็นทันทีเลยไม่ต้องหาว่า คนไหนอยู่ที่ไหนแล้วแหม่มบอกเขาไปว่าแหม่มไปด้วยไปเป็นล่ามไปเป็นเพื่อนนะคะจากนั้นเมื่อถึงวันนัดเราก็ไปตามที่นัดไว้ที่ร้านกาแฟกลางเมืองนะคะร้านกาแฟนี้ไม่ได้ขายแต่กาแฟนะคะก็คือจะขายไอศกรีมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆแล้วก็พวกขนมพวกเค้กอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเป็นร้านกาแฟใหญ่ที่มีหลากหลายให้เลือกจากนั้นเราก็ไปเลือกโต๊ะที่ มุมที่อยู่ข้างหน้าที่สุดที่เด่นที่สุดที่เขาจะมาจากมุมไหนก็จะสามารถมองเห็นเราได้แหม่มก็แนะนำทับทิมว่าเรานั่งตรงนี้แหละเพราะถ้าเขามาจากฝั่งนี้เขาก็จะเห็นจากฝั่งนี้เขาก็จะเห็น มาจากข้างหน้าก็จะเห็นซึ่งตรงนั้นเหมาะมากโอเคทับทิมก็โอเคเชื่อฟังเลย นั่งปุ๊บก็สั่งเครื่องดื่มนะคะเราเน้นสั่งเครื่องดื่ม ทีนี้แหม่มก็ได้สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะที่ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเรียกว่าอะไรนะคะที่นี่เดี๋ยวแหม่มมีรูปไปดูก็รูปตามที่หน้าปกนะคะที่นี่เรียกว่าอาปิโรลเครื่องดื่มคล้ายๆแชมเปญผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแหม่มก็สั่งอันนั้นส่วนทับทิมก็สั่งกาแฟบอกทับทิมว่าโอเค สั่งกาแฟตอนนี้ได้ผู้ชายยังไม่มา ถ้าผู้ชายมาแล้วห้ามสั่งกาแฟ ทับทิมงงเอ้าทำไมอะพี่ ทำไมไม่ให้สั่งกาแฟทำไมไม่ให้ดื่มกาแฟ ทับทิมลองคิดดูเดทแรก เจอผู้ชายครั้งแรกทับทิมจะมานั่งดื่มกาแฟเหรอเอ้าพี่เราให้ดื่มอะไรอะน้ำส้มเหรอ นางเอกไปหน่อมแนมไปน้ำส้ม หาที่มันดีกว่านี้หน่อย ก็กาแฟไงพี่ก็ดื่มกาแฟอะหนูชอบดื่มกาแฟ ทับทิม กาแฟร้อนแก้วเล็ก เธอดื่ม 4-5 ครั้งก็หมดแก้วแล้วแล้วเธอก็ต้องดื่มบ่อยๆเพราะว่าเธอจะดื่มแบบร้อนๆแล้วเธอจะเอาเวลาไหนคุยกับผู้ชาย เธอต้องหาอะไรที่แบบจิบทีละนิด เน้นการคุยในเดทแรกไม่ใช่เน้นดื่ม โอเคทับทิมเข้าใจแล้วก็บอกโอเคงั้นไม่สั่งกาแฟก็ได้ไม่สั่งน้ำส้มก็ได้สั่งไอศครีมหนักไปอีก หนักไปอีก ทับทิม เธอจะมาสั่งไอศกรีมไม่ได้ เอาพี่ กาแฟก็ไม่ได้ น้ำส้มก็ไม่ได้ ไอศกรีมก็ไม่ได้ แล้วตกลงจะให้สั่งอะไร สั่งแชมเปญ โหพี่สั่งแชมเปญ หนูไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ก็ไม่ได้สั่งให้มาดื่มไง สั่งมาตั้งเอาไว้ไง แล้วเราก็คุยเวลาเขามาน่ะ ก็หยิบจิบนิดเดียวเอง ไม่ใช่สั่งมาแล้วกึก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 หมดเลย เอาเหรอพี่ แต่หนูชอบไอศกรีมอะพี่ หนูอยากทานไอศกรีมอะ สั่งไอศกรีมดีกว่า ไม่ได้ทับทิม ถ้าเธอเดทกับผู้ชายเธอจะมาสั่งไอศกรีมไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ไอศกรีมมันละลายเร็ว แล้วมันก็หน้าร้อน อากาศร้อน เธอก็มานั่งกินไอศกรีมไม่ได้คุยกับเขาสักที เพราะว่ามัวแต่จะกินไอศกรีม ไม่เหมาะ ฟังไว้นะสาวๆ ไอศกรีมกับเดทแรกไม่เหมาะ ต้องสั่งอะไรที่ดื่มช้าๆ แก้วสวยๆ จับดื่มจิบจิบอะไรอย่างนี้ จิบไม่ใช่ดื่มก็สั่งมาจิบ ไม่ใช่สั่งมาดื่มสำหรับเดทแรก นี่รู้ดี <laughs> โอเค เมื่อเราเลือกเครื่องดื่มเลือกอะไรกันได้แล้วนะ กาแฟแก้วแรกก็หมดไปแล้ว เครื่องดื่มของแหม่มแก้วแรกยังไม่หมด เพราะว่าแหม่มสั่งแบบนี้ตั้งใจมาจิบ ไม่ได้มาดื่มพรวดเดียวหมด ส่วนทับทิมก็สั่งแก้วที่2ตามคำแนะนำของแหม่ม แต่นางไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราก็ไม่ชอบ แล้วนั่นก็คือข้อดี เพราะว่าสั่งมาตั้งไม่ได้สั่งมาดื่มพรวดพรวด รอแล้วรออีกผู้ชายก็ไม่มาสักที ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ไม่มา แหม่มก็บอกว่าจบ เดทแรกไม่ตรงต่อเวลาก็คือไม่ผ่านแล้ว โอเค ตัดใจนะ ทับทิมก็เศร้าเสียใจอีก โอ้พี่ทำไมไม่มา ทับทิมอย่าเสียใจ เรายังมีในสต็อกอีก5คน <laughs> จริง ยังมีในสต็อกอีก5คน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดทอีกคนนึง มะรืนนี้ก็อีกคนนึง เดทในที่นี้ก็คือเราไปเดทกันตามร้านอาหาร ตามร้านกาแฟนะคะ ไปเจอหน้าไปพูดคุยทักทายกัน ไม่ใช่ไปเดทกันที่ห้องนอนนะจ๊ะ โอเค ครึ่งชั่วโมงผ่านไปตัดใจละไม่มาก็ ถึงแม้จะมาเราก็ไม่โอเคแล้ว เพราะว่าเขาไม่ตรงต่อเวลา แต่ถ้าเหตุผลเขาดีก็คอยดู สรุปว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไปมีผู้ชายแหม่มเห็นวิ่งมาแบบกระหืดกระหอบวิ่งจริงๆเลยนะ แล้วก็มาถึง ฉันคิดว่าเธอสองคนแน่ๆเลยที่เรานัดกัน ฉันจำชุดนี้ได้ ฉันจำรูปได้ ฉันขอโทษมากๆเลยนะที่มาสายรถติดมากๆ แล้วฉันก็ทิ้งรถของฉันเอาไว้ที่ตรงโน้นแล้วก็วิ่งมาเนี่ย แล้วฉันขอบคุณมากๆเลยที่พวกเธอยังไม่กลับที่พวกเธอยังอยู่ แหม่มก็ในใจนี่ไม่ผ่านละ แต่โอเค เขามาสารภาพ เขามีเหตุผล โอเค ทับทิมนั่ง เขาก็มานั่งคุย แล้วก็เลี้ยงดื่มเราที่สั่งกันวันนั้นนะคะ เขาก็ดื่มน้ำ ก็สั่งน้ำ แล้วก็ดื่มน้ำ แล้วก็บอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันขอแก้ตัวได้ไหม ตอนเย็น ฉันขอเจอทับทิมอีกได้ไหม แหม่มก็คิดอยู่นิดนึง แล้วแหม่มก็บอกว่า ได้ แต่มีข้อแม้ ว่ามาเลย ว่ามาเลย แหม่มก็บอกว่า ไปเจอกันที่ร้านอาหารกรีก ใกล้ๆกับบ้านของเรา โอเคไหม ในเวลาเท่านั้นเท่านี้แล้วฉันก็จะชวนสามีของฉันไปด้วยเราก็จะไปกัน4คนถ้าเธอตกลงฉันก็จะจองโต๊ะเลย เขาก็ตกลงโอเคเลยเราเจอกัน1 ทุ่มที่ร้านอาหารกรีกใกล้บ้านเขาก็จะขับมาหาตรงนั้น แล้วเราก็ไปเจอกันตอนเย็นที่ร้านอาหารกรีกนั้นนะคะก็โต๊ะก็จองเรียบร้อยก็ไปนั่งกันที่โต๊ะแล้วเขาก็มาตรงเวลาเป๊ะไม่เหมือนตอนแรกนะคะก็แนะนำให้รู้จักลุงแล้วก็ไปนั่งกันด้วยกันแหม่มก็นั่งคู่กับลุงแบบนี้ตรงกันข้ามก็ให้ทับทิมนั่งคู่กับเขา จากนั้นเราก็สั่งเครื่องดื่มอาหาร ที่เยอรมันนะคะเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยเราสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะสั่งเครื่องดื่มเสร็จ ถึงค่อยสั่งอาหารสั่งช่วงไหนคะเมื่อพนักงานมารับเครื่องดื่มเสร็จเขาก็จะไปเตรียมเครื่องดื่มให้เราในระหว่างที่เขาไปเตรียมเครื่องดื่มให้เราเนี่ยเราเลือกอาหารได้เลยนะคะพอเขาเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเราปุ๊บ เราก็สั่งอาหารได้เลยนี่คือเยอรมันสไตล์นะคะเวลาเราไปสั่งอาหารที่ร้านนะเราไม่สั่งอาหารก่อนเราจะสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะเราสั่งเครื่องดื่มอะไรเสร็จสั่งอาหารเสร็จก็ได้พูดคุยทักทายกันแล้วก็ รู้จักกันมากขึ้นว่าเขาชื่ออะไรทำงานอะไรเป็นการสัมภาษณ์เหมือนการชวนคุยมากกว่าก็จะมีทักษะในการพูดการถาม ก็โอเคแต่ในระหว่างนั้นแหม่มละสายตาจากผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลยเดทแรกมื้อแรก นั่งจับโน้นจับนี่จับนั่นคือเราเห็นว่าเขาจับ ทับทิมก็ไม่ขัดขืนและก็ไม่ได้ว่าอะไรทับทิมก็ว่าโอเค รถไฟขบวนนี้แหละ <laughs> รถไฟขบวนนี้แหละแล้วแหม่มก็บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนทับทิมเรายังมีให้เลือกอีกไม่พี่คนนี้แหละวันนี้โอเคแล้ว รู้ไหมคะว่าทำไมโอเค คนนี้ ขับรถยี่ห้อแพงมาก็คือไม่รู้ของเขาหรือเปล่านะคะแต่เขาโอเคแต่งตัวดีดูดีขับรถยี่ห้อแพงมาแล้วเราทานมื้อเย็นกันเสร็จ สิ่งที่แหม่มรับไม่ได้ก็คือเขาไม่จ่าย ให้เราด้วยเขาจ่ายแต่ของเขากับของทับทิมแหม่มก็เลยให้ชื่อเขาว่ามือไวใจไม่ถึงมาวันแรกนั่งจับโน่นนี่นั่นพอคิดเงินปุ๊บใจไม่ถึงไม่แสดงสปิริตว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันจ่ายเองมื้อนี้1มาสายตอนที่นัดร้านกาแฟ2มานั่งคุยกันครั้งแรกไม่โชว์พาวเลยไม่ผ่านแต่ก็โอเคไม่ได้แสดงอะไรออกไปแล้วเขาก็ขออนุญาตให้ทับทิมไปเดินเล่นกับเขาสักรอบนึงหลังอาหารมื้อเย็นที่เราทานกันเสร็จแล้วตรงนั้นก็จะมีเป็นถนนมีไฟเดินเดินย่อยอาหารแถวนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะพาทับทิมกลับมาส่งที่บ้านเราเองโอเคเราก็บอกว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็สั่งทับทิมว่าไม่นั่งรถไปไหนกับเขานะเดินเล่นอยู่แถวนี้แล้วก็ให้เขามาส่งบ้านลุงก็สั่งผู้ชายคนนั้น อีกทีนึงว่าให้พาไปไหนนะ เดินแถวนั้นแล้วก็ให้มาส่งบ้าน จากนั้นเขาก็ไปเดินเล่นกันรอบนึงแล้วพามาส่งที่บ้านแล้วขอนัดทับทิมต่อ ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อนนะ ต้องถามทับทิมก่อนว่าทับทิมโอเคไหม จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็กลับไป แล้วก็พยายามโทรกลับมาเขียนมาตื้อ แต่ลุงกับแหม่มไม่โอเค ส่วนทับทิมนี่โอเค อยากจะเจอเขาอยากจะพบเขาเราก็บอกว่าไม่ได้ คนนี้ใจไม่ถึงมือก็ไว รู้สึกไม่โอเค เลือกคนอื่นต่อไป บอก เลิกคนนี้ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาตัวใหญ่มากๆ <laughs> ตัวใหญ่เหมือนมดกับช้างเลย เราก็ว่าไม่เหมาะกัน ไม่ได้เชียร์ให้เขาคบกัน แต่ทับทิมเนี่ยจริงๆก็อยากจะตกลงปลงใจไปอยู่กับเขา อยากจะทำความรู้จักกับเขา เพราะว่าเหมือนที่บอกนะคะ เขากลัวว่าจะไม่ได้ กลัวว่าเวลาที่มา4 อาทิตย์เนี่ยจะไม่พอ แต่เราก็ไป นัดเดทกับคนอื่นต่อนะคะ พยายามช่วยทับทิมอีก ช่วยอ่านอีเมล ช่วยแปลนะ แล้วลุงก็ถามว่าเรายังไม่ได้ถามทับทิมเลยว่าทับทิมมีสเปคแบบไหน ทับทิมก็บอกว่าจริงๆเขาไม่มีสเปคอะมีใครมาเขาก็โอเคหมด เพราะว่าเขาอยากมีคู่ชีวิตเขาอยากแต่งงานเขาอยากมีครอบครัวและอยากอยู่ที่นี่ด้วย หรือถ้าผู้ชายคนนั้นจะไปอยู่กับเขาที่เมืองไทยก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีบ้านอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็อยู่คนเดียวไม่มีใคร ลุงก็บอกโอเค แล้วสเปคที่เธออยากได้ที่เธอคิดว่าเธอต้องการแบบนั้นแบบนี้ล่ะ ทับทิมก็บอกว่าขอให้มีบ้านแล้วก็มีสวนฉันชอบทำสวน โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกัน EP ต่อไปนะคะ ว่าทับทิมจะเจอใครอีก แล้วก็จะได้เจอคนที่มีบ้านและมีสวนหรือเปล่านะคะ ต่อจากคนนี้ก็มีอีก 2-3 เดทนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะคะ ว่าจะเป็นเดทแบบไหน เป็นใครนะคะ ทับทิมก็อยากได้ผู้ชายที่มีบ้านแล้วก็มีสวน เพราะว่าเขาอยากทำสวน เขาชอบทำสวน แล้วก็มีบ้านเป็นบ้านส่วนตัว เราก็พยายามหาโปรไฟล์แบบนี้ที่มีบ้านมีสวนแล้วก็ไม่มีเรือพ่วงนะคะ คือไม่มีลูกติด แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทับทิมจะสมหวังหรือไม่ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ใน4 อาทิตย์นี้ที่ทับทิมกลับมาเยอรมันอีกครั้ง จะได้คู่อย่างสมใจหรือไม่ หลังจากมือไวใจไม่ถึง ผ่านไปแล้วนะคะ ทับทิมก็ได้เดทกับ ด็อกเตอร์ลามกเป็นคนต่อไปนะคะ เป็นด็อกเตอร์อะไรลามกแบบไหน คอยติดตามชมนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวแหม่มจะกลับมาเล่าให้ทุกๆคนฟังใน EP ต่อไปนะคะ ขอให้เหมือนโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ
โอเค
ที่ชมมาจนจบคลิปอีกแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนที่เดินทางหาสายฝอพบเจอคนที่ใช่ไวๆนะคะ ขอให้สมหวัง ขอให้มีความสุข และขอให้เจอคนดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ